ในการจัดของไหว้เนี่ยนะครับของไหว้ต่างๆเนี่ยมักจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ก็จะได้มาจากสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยเดิมเนี่ยคนจีนจะเป็นเกษตรกรก็จะเป็นสัตว์สี่เท้าสัตว์ปีกสัตว์น้ำเขาก็มักจะเอาสัตว์เหล่านี้เนื้อสัตว์เนี่ยมาจัดเป็นชุดๆไหว้สัตว์ปีกหนึ่งอย่างสัตว์สี่เท้าหนึ่งอย่างแล้วก็ สัตว์น้ำหนึ่งอย่างเรียกว่าซาแซนะเป็นเนื้อสัตว์สามอย่าง ก็มักจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลาหรือว่าเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นปลาก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของแต่ละครอบครัวนะฮะ หมูเนี่ยเขาจะหมายความว่าทุกเรื่องสมปรารถนา แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ส่วนไก่เนี่ยก็หมายความว่าสิริมงคลปลาเนี่ยก็คือเหลือกินเหลือใช้รวมทั้งปลาหมึกก็มีความหมายเดียวกับปลาเนื่องจากปลาหมึกแห้งเนี่ยคำว่าแห้งซึ่งเสียงตรงกับคำว่ารับราชการหรือขุนนางเพราะนั้นก็คือเหมือนกับว่า ได้ตำแหน่งด้วยในขณะเดียวกันเป็ดเนี่ยก็จะให้ความหมายว่าสอบได้ที่หนึ่งหรือสอบได้เป็น ตำแหน่งจองหวนอะไรต่างๆนะในความเชื่อของสมัยเก่าเพราะฉะนั้นความหมายสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการแสดงความเป็นสิริมงคลนะ ก็มักจะจัดเป็นห้าอย่างหรือสี่อย่างแล้วแต่ความเชื่อส่วนใหญ่ก็ดูจากชื่อของผลไม้นิยมมากที่สุดก็คือส้มได้ทั้งส้มเขียวหวานหรือส้มแมนดารินส้มจีนได้ทั้งนั้นนะส้มเนี่ยมีความหมายว่าเป็นสิริมงคลถือว่าเป็นผลไม้ที่ใช้ได้กับทุกเทศกาล เอ่อเราอาจจะใช้ส้มอย่างเดียวก็ได้นะในการเซ่นไหว้โดยที่อาจจะไม่มีผลไม้อื่นก็ได้นะเป็นตัวแทนได้ทุกอย่างส่วนผลไม้อื่นๆเนี่ยที่นิยมก็อย่างแอปเปิลก็หมายถึงว่านะความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขสาลี่ก็เหมือนกับโชคลาภเข้ามาหาเราหรือว่าผลกำไรองุ่นก็หมายถึงความเฟื่องฟูของชีวิตต่างๆแล้วก็ลูกท้อเนี่ยหรือลูกพีชก็คืออายุยืนผลไม้เหล่านี้ดูจากชื่อในภาษาจีนเป็นหลักซึ่งมักจะเป็นชื่อที่มีความเป็นมงคล ขนมจากพวกธัญญาหารหรือธัญพืชต่างๆของจีนนะก็จะมีขนมที่ทำจากพวกแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าหรือว่าแป้งสาลีถั่วงาต่างๆนะมักจะเห็นอย่างขนมเปี๊ยะอย่างเงี้ยเปลือกขนมเปี๊ยะก็ทำจากแป้งสาลีแล้วก็ใส่ไส้แล้วก็จะมีพวกซาลาเปาหมายความว่าห่อความสุขขนมอื่นๆอย่างเช่นขนมถ้วยฟูต่างๆเนี่ยก็หมายความว่า เป็นการขอพรให้ชีวิตเฟื่องฟูก็ดูจากลักษณะขนม หรือว่าชื่อของขนมในปีใหม่เนี่ยเราก็ควรจะกินของหวานเพื่อให้เป็นอุบายว่าชีวิตต่อไปก็หวานชื่นในหนึ่งปีเนี่ยให้มีความสุขมีความหวานเหมือนกับขนมอย่างเงี้ยนะฮะที่เราทานเข้าไป ก็วันตรุษจีนไม่ควรไหว้ของขม อย่างมะระอย่างเงี้ยไม่ควร
ไหมมาร่วมใจรำวง
ก็ในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เชื่อกันว่าไม่กินข้าวต้มนะ เพราะว่าข้าวต้มเนี่ยข้าวน้อยนะส่วนใหญ่เป็นน้ำใช่ไหมก็คือเหมือนกับความเบาบางการไม่เข้มข้นนะเขาก็จะกินข้าวสวยข้าวสวยหมายความว่ามีข้าวพูนชามเป็นการแสดงความอุดมสมบูรณ์นะความมั่งมีสีสุขความมั่งคั่ง